ต่อกัน สวัสดีครับพี่น้องต่อกัน EP ที่ 2แล้วครับผมพาชมมา ปลาไหล กกไหลของผู้เฒ่าครับผม รับปลูกไว้ข้างบ้านนะครับข้างเฮือน ครับผม งามครับนี่ ปลูกไว้ครับ เขียวชอุ่มเลยครับผม ปลากกปลาไหลเนาะ ปลูกไว้หน้าบ้านเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ ปลูกไว้หน้าบ้านเลยหน้าเฮือนเลยครับ งามอยู่ครับ ถ้าชมครับผม นี่ครับ หัว ขิงไข่เนาะหัวตะไคร่ครับผมปลูกไว้ กันดินมันหักเนาะพี่น้อง ครับมันก็ช่วงนี้หน้าแล้งเนาะ นี่ครับ ปลากกปลาไหลเนาะพี่น้อง งามครับผมปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนี่แหละครับหอด วันหนึ่ง สวยงามเลยครับ ปลูกไว้ข้างเฮือนนี่แหละ ก็ตกไปตัดไกลบ้านเนาะพี่น้องเนาะปลูกไว้ข้างเฮือน ปลาไหลครับ ก็มีอยู่ หน้าบ้าน กลุ่มหนึ่ง พาไปเบิ้ง อยู่หลังบ้านอีก กลุ่มหนึ่งข้างๆนี่แหละ ตัดเตงมัน ถึงฝนครับมันรัดง่ามขนาด ทุ่มปลา เดี๋ยวพาไปเบิ้งอีก หม่องนึงอีกครับ ปลูกไว้หลังบ้าน ปลาไหลคือกัน กำลังงามเลย อีกหมู่หนึ่งครับผม อยู่หลังบ้านบ่ค่อยได้เบิ้งบ่ค่อยได้ดูแลครับปลูกทิมไว้ซื้อ ปลูกทิมไว้ เดือนนี้ขันแพ้เบิดนี่ก็บ่หน่อยครับพี่น้อง อ๋อ นี่นะครับ ม้วนหนึ่งครับหลังบ้าน บ่ค่อยได้ดูแลครับ นี่ก็ตายเลยตัวนึงไก่ ตีกันตาย เอ้ยบ่ได้กวน กบ ครับม้วนหนึ่ง เนาะ แต่จริงก็เต็มนี่แหละครับ ได้ไร จูดทุกนี่อยู่ครับ หก จูดมันแปลนอยู่ โอ้พามาเบิ่งหน้าร้านคือเก่า ครับสวยงาม ปลาไหล ครับผม ครับผม EP ที่ 2พาชม ปลาไหลของผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะหน้าบ้าน ครับผมถึกใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ระบบเสียงรากหญ้าทีมงานกิตติพงษ์ Music นำเลยครับพี่น้อง ครับขอปิดคลิป EP ที่ 2อาการพาชม ปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะไว้คำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง